I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้กับผมนาย KLPPKS นั่นเองนะ วันนี้ผมอยู่ในเกม FIFA Online 3 นะฮะโอเควันนี้มาทำไม คือเห็นแบบอันนี้แม่งน่าเปิดไปแต่เป็น300เล่นๆนะ อันนี้แม่งน่าเปิด คือแบบ ไม่มันคุ้มไม่คุ้มไม่รู้อะเปิดเล่นนะ อยากเปิดผิดเหรอเฮ้ย เปิดมากเลย ผมซื้อ2อันก่อนดีกว่าครับ มีลุ้นมีลุ้น งานนี้มีลุ้น200ก่อนสิครับ ตีระบายนุ้ย ใครครับใครดีใครดี โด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 อิบาไม่เอาแล้ว อันนี้ใครไม่รู้อะ เฮ้ยเจ้าฮึบฮึบ ดีไปดีก็ยังดีก็ยังดีแต่ไม่ใช้หรอกเว้ยเฮ้ยเจ้าบ๊อบบ๊อบเนี่ยโอ้โหสวยเลย4 ล้านครับ ปรบมือหน่อย มาต่อ อันนี้ท็อป100เฮ้ยจุ๊บ โอ้ เครียด เฮ้ยจุ๊บ ไม่ต่างกันเลยไปดีกว่าคุณ ไม่ได้ครับโอนอีกโอนนะโอนอีกพี่ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ ต้องโอนให้อิบาครับแป๊บนึง โอนไปให้ อิบากัน ต้องการ XP ด่วนนะตอนนี้ เฮ้ไม่จะเป็น90เย่ เดี๋ยวใช้อีกอันหนึ่งโอนให้เจลาด เหลือ10ตลอดเอาไปเลย น่าจะได้สัก10 11มั้ง11หรือเปล่า โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวเอง โอเค เปิด50ครับ ได้ตัวเลสมาตัวเดียว จุ้งเลย มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใครก็ไม่รู้แต่แพง อ่านชื่อไม่รู้เรื่องเลยปุ๊บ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 โอ้โหอ้าวตัวเดียวกันอีก เพื่อ โหเดี๋ยวบวกแม่งเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวดูตัวที่เปิดได้หน่อยฮะ มา เดี๋ยว สองตัวนี้ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวไปขายไปขายไปขาย ไม่เอา กับ ฮุก นี่ตัวนี้ จริงๆก็มีใช้อยู่แล้วนะแต่รู้สึกตัวนี้จะดีกว่านะ หนึ่งนะ ไม่ได้ใช้หรอวะ อ๋อเนี่ยมีปี10นี่88แสดงว่า77 77 77ครับอันนี้โอ้โหนี้ดีกว่าครับ เก็บตัวนี้ไว้ เอา M จริงๆแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวขาย ลิเบอรี่ทิ้งไปเลยครับ โซเลส กับ อีกตัวอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่รู้เรื่อง มายกเข้าทีมก่อน จึ๊บ สองตัวนี้ทำงานกับมันเนี่ย ว้าสองตัว โอ้โหขึ้นเลยว่ะ โอ้โหถ้าบวกนี่ คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย โอ้ โอ้ จะบวกไหมบวกมากเลยแล้วกัน ฮึบ ติดติด โอ้โหบวกเลย โอ้ย ติดสิติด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 เจ็ด13 ล้าน พุ่งครับ เดี๋ยว ใช้ไปเลยดีกว่าครับ แทนใครดี แทน เวล 92นี้ ก็เท่ากับ881สองตัวนี้เท่ากันเว้ย เดี๋ยวลองเอาไปใส่ดู โอเค แล้วก็โซเลส จริงมันไม่ได้ใช้นะเนี่ยโซเลส91 80ช่างมันก่อน <laughs> อันนี้ทำอะไรดีครับ เนี่ยผมว่าโคตรคุ้มเลย อยากได้โอนนัก EP นักเตะ ซื้อจากนั้นมันก็ได้นะ มันได้อันเดียว นี่สองอันเนี่ย ซื้อนี้กันครับ ขอโอนก่อน โอนก่อน โอนก่อน อ่ะ เอา ค้าง งานนี้มีค้าง โอนให้ใครวะ ตัวนี้ อ๋อ นี่ตัวกาก ตัวเริ่มทีมครับ วิ่ง พุ่ง11นั่นแหละครับ92ใช่ไหม91เหรอ โอ้ ish ตัวที่เราใส่เข้ามาก็คือ ตัวนี้ โอ้โหเป็นกองหน้าใช้ได้นะเนี่ย เป็นกองหน้าดีกว่านี้นะ ขอดูแป๊บนึงฮะ สลับกันดีกว่า นี่ ลองสลับกลับสิ92นี้91เท่าเดิม เยี่ยมไปเลย ฮึบ อ่ะอันนี้ก่อน นี่ไม่ต้องคิดมาก เปิดมั่วๆโอ้โห มีหลักหมื่นหลักหมื่นขึ้นมาด้วยเว้ย สุดยอดมาก ช่างมันครับ200นี้200ครั้ง200ใช่ไหมฮะที่เราได้โซเลสครั้งนี้เราต้องได้แบบดีๆหน่อยเบลไปเลยเบลไปเลย ปรากฏว่าได้ห่วยมากใช่ไหมเนี่ยฮึบ ไปนอนก่อน พี่น้องกับตูนยาย่ายาย่า ฮึบโย้ยร้อยร้อยดับปุ๊บ วิ่ง ผมเรียกอีกละอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใครครับใครครับ ใครดิเดี๋ยวขอเลือกตำแหน่งก่อน อ้าวไม่ได้เลือกเลย ตัวนี้ที่เราเปิดได้นะ2ตัวเลย เราต้องเอาได้เฟี้ยวๆหน่อย อีกบ้างเอาโดก็ได้โดอ่ะ โดอ่ะโด ชวบ ปึ๊บ กากจัง คุ้มไหมก็ คุ้มไหมเนี่ย ขายทิ้ง ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาได้ไหม เอาไปเลยเราไม่ให้เราไม่อยากได้ โหไม่ได้ หาบวกดีกว่าหาตัวบวก เปิดได้50 ล้านนะกับ10 ล้าน เลย แล้วกอเซ่ไปนี่แป๊บนึง ผมเปลี่ยนกอเซ่ไปไว้ใช่ เอาไอ้นี่มาแทนใช่ไหม นี่ แพงกว่าโดอีกเว้ยเอ้ยอีบา บวกตัวไหนดีครับ บวกเอาให้เจ๋งไปเลย มาสักตัว ลามอสแล้วกัน ทุ่มสุดตัว เพื่อลามอส อ้าวตะกี้ซื้อไม่ได้ โซนซื้อไปแล้ว โอ้เรา5 ล้านแล้วอ่ะอยากได้5 ล้านแล้ว6 ล้านสิ6 ล้าน6 ล้าน เจ๊งครั้งนี้นี่แย่แล้วนะฮะ บวกกันติด16 ล้าน เฮ้ย เฮ้ยใส่มาใส่มาเต็มใส่มาเต็ม ใส่เต็มเต็มติดอยู่แล้วโอ้โหแน่นอนแน่นอนอย่าแหกนะเว้ย ต้องไว้อะไรใช่ไหมนะ โหอะไรกัน โอ้ไม่ได้ ไม่ยอม อีกรอบละกันนะ โหถ้าแหกนี่ไม่ซื้อแล้วนะ18 ล้านแล้วนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องติดสิครับ ติดด้วย โอ้ย โอ้ย โว้ยติดด้วย ก็ยังดีก็ยังดี อ่ะ2 บวก 0นะจะได้เวลกลับมายังติดนะ ไม่น่าเลย95ครับ ทีมพุ่งปรี๊ดเลยเงิน เสียดายเงิน หลายล้านนั่น ใช้หายไปในพริบตาครับ ขายตัวเล็กขายตัวสำรองทิ้งนะครับ ขายบางตัวออกไปเลย มันเราไม่ได้ใช้ ซัวเรส เดี๋ยวค่อยไปเติมแล้วกันฮะ เนี่ยอันเนี้ยขายทิ้งไหม โหดร้ายมากเลย ออกสักตัวสิ